สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ ชื่อไทยมาแล้วคู่สรรสวรรค์สร้างนะคะ ของคุณเหรินเจียหลุนนั้นพร้อม on air ในเดือนตุลาคมนี้ค่ะ พวกเรารอชมกันได้ที่ทาง ไอชีอี Thailand เลยนะคะ ก็มีเขาเรียกว่าข่าวด่วนหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> แต่ก็เป็นข่าวที่ออกมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมแล้วนะคะ ก็สำหรับเรื่องคู่สรรสวรรค์สร้างนะคะ ตอนนี้ก็มี โพสต์แล้วก็มีข่าวนะคะ ผุดขึ้นมาบน Sohu Entertainment มากมายเลยค่ะ ก็เข้าใจเนาะ เพราะว่าใกล้ที่จะ on air แล้วก็ต้องมีการทำการตลาดประชาสัมพันธ์กันหน่อยนะคะสำหรับเรื่องนี้นะคะ บทความที่เขาชื่นชมกันก็คือมันไม่ใช่ละครแบบธรรมดาธรรมดาที่เป็นแนวโรแมนติกอิงประวัติศาสตร์ย้อนยุคทั่วๆไปนะ แต่ว่าเรื่องนี้นะคะจะเป็น ซีรีส์ที่มีความยาวถึง สี่สิบ ตอน แล้วก็ผ่านเนาะการเซ็นเซอร์อะไรเรียบร้อยมาหมดแล้วนะคะ แล้วก็บทละครมีความน่าติดตามมากๆนะคะ มีหลายๆอารมณ์ที่รวมๆกันอยู่ทำให้เขาบอกว่าจะกลมกล่อมนะ เรื่องนี้เราต้องรอดูนะคะสำหรับเรื่องนี้ก็มี การเขาเรียกกำหนดการการออกอากาศนะคะของสตูดิโอภาพยนตร์เถาหยวนค่ะกำหนดฉายนะคะ on air รอบปฐมทัศน์ในช่วงต้นเดือนตุลาคมที่จะถึงนี้นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งละครที่น่าตื่นเต้นแล้วก็ให้ผู้ชมได้มีอะไรอะไรดูกันเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนั่นเองนะคะ จุดแข็งของเรื่องนะคะ ในขณะที่ยังไม่ได้ on air ก็ต้องพูดถึงนักแสดงก่อนนะคะ ทีมงานก็สร้างสรรค์น่าประทับใจ เจอพระเอกคุณเหรินเจียหลุนของพวกเรานี่ก็โอ้โหค่ะอยากดูแล้วนะคะสำหรับเรื่องนี้ แล้วก็เขาเป็นผู้ที่แต่งตัวแบบจีนโบราณได้เท่นะคะ หน้าตามีความเก๋แอดหวานจัดให้ความหล่อของคุณเหรินเจียหลุนเนี่ยอยู่ในแคตตาล็อกโซนเดียวกันกับคุณติงวี่ซีนะคะ เป็นผู้ที่มีใบหน้าเก๋ไก๋หล่อเหลานั่นเองค่ะ แล้วก็เรื่องนี้นะคะ เดี๋ยวจะได้เห็นเขาเรียกว่าอะไรดี ศักยภาพของคุณเหรินเจียหลุนในอีกมุมมองหนึ่งเพิ่มขึ้นมาด้วยนั่นเองนะคะ ส่วนนางเอกของเรื่องนะคะ ก็เป็นคนที่มีความ สวยในแบบคลาสสิกเนาะสำหรับคุณหวังเหอรุ่นนะคะ เธอนั้นเป็นผู้ที่เคยได้รับบทบาทเนาะเฉียวว่านว่านซึ่งก็เป็นที่พูดถึงมากในหอดอกบัวลายมงคลนะคะสำหรับเรื่องนั้นครูมันติดลมบนมากๆเลยดาราหลายๆท่านก็ได้อานิสงส์ไปด้วยแล้วก็มีโปรเจกต์ดีๆอย่างคุณหวังเหอรุ่นของพวกเราก็เป็นอีกหนึ่งท่านที่มาจากผลงานอันโดดเด่นจากเรื่องหอดอกบัวลายมงคลนะคะทำให้เธอได้มาเป็นนางเอกเต็มตัวในเรื่องนี้แอดหวานคิดว่าใช่แน่นอนนะคะนี่คือเหตุผลหลัก <laughs> การจราจรคือดีขึ้นมาเยอะเลยนะคะก็เลยได้รับการคัดเลือกแล้วก็ได้รับโอกาสนี้นะคะคู่สรรสวรรค์สร้างมาคู่กับคุณเหรินเจียหลุนนั่นเองค่ะตัวละครที่เป็นพระเอกในเรื่องชื่ออะไรนะคะคุณเหรินเจียหลุนของพวกเราจะรับบทเป็นลู่เฉียนเฉียวค่ะส่วนนางเอกของพวกเรารับบทเป็นซินเหมยนะคะคุณหวังเหอรุ่นนะคะแล้วก็นอกจากนี้ยังมีคุณจางไข่อิงด้วยรับบทเป็นนางรองของเรื่องนะคะก็แน่นอนว่ามีการเก็บไว้นะคะเป็นความลับด้วยค่ะสำหรับบทของจางไข่อิงนะคะยังไม่มีการบอกว่า เธอนั้นเล่นแบบว่าเออบทละครประมาณไหนอะไรยังไง ชื่อก็ยังไม่บอกด้วยซ้ำโอ้มันต้องมีอะไรแน่ๆเลยนะคะ แต่ว่ามีโปสเตอร์ของเธอออกมาเนาะก็สวยหวานแหววเลยนะคะในชุด ในชุดจีนโบราณนั่นเองค่ะ ก็ทำให้คุณจางไข่อิงก็กลายเป็นดาวรุ่งนะคะ ที่น่าจับตามองมากๆ นอกจากนี้ยังมีคุณหวังอี้หลุนนะคะ มีคุณห่วงอี้ มีคุณฟู่เว่ยหลุน คุณซุนเจ๋อหยวน คุณจางอี้เกอ คุณติงเสี่ยวอิงนะคะ คุณติงเสี่ยวอิงสาวสวยเนาะชิงเหนียวของพวกเราจากดาบพิฆาต กลางหิมะเพื่อนๆจำได้ใช่ไหมคะก็มาด้วยในเรื่องนี้นะคะ ก็เป็นนักแสดงหลักของเรื่องค่ะ ก็พร้อมที่จะมากับมาถ่ายทอดเรื่องราวนะคะให้พวกเราได้ดูกัน นอกจากนี้ยังมี รับเชิญพิเศษนะคะ เป็นคุณเซียวซุนเย่ามาด้วยนะคะ นอกจากนี้มีใครอีกนะดารารุ่นอื่นๆ มีมีเดี๋ยวมีคุณเหวินจัว คุณหลี่คัง คุณหวังหมิงหยาง คุณหลิวซางหลินนะคะ ก็คุณหน้าคุณตาคนไทยหมดนะคะ เพราะว่านักแสดงสมทบเองก็ <laughs> เขาก็เล่นวนๆกันเพื่อนๆค่ะ ก็เล่นวนเรื่องนี้เรื่องโน้นนะคะไปก็คนเดิมๆค่ะเพื่อนๆ แล้วก็แน่นอนนะคะ นอกจากมีคุณเสี่ยวซุนเย่ามามาเป็นพิเศษเชิญมาเป็นพิเศษแล้วยังมีคุณหลิวเฉียอี้นะคะของแอดวานก็มาปรากฏตัวเป็นพิเศษด้วยในเรื่องนี้เป็นแขกรับเชิญพิเศษในฐานะนักบวชผู้สูงศักดิ์แห่งตระกูลจิ้งจอกค่ะหยวนจงนะคะก็มามาเยอะมีจำกัดมาแป๊บเดียวมาไม่เยอะแหม <laughs> แต่ว่าก็ได้รับความสนใจเป็นอย่างมากนะคะเดี๋ยวเรารอดูว่าจะมาแบบว่าเด็ดสรติขนาดไหนนะคะนอกจากนี้มีดารารับเชิญพิเศษอีกหนึ่งคนนั่นก็คือคุณจางอี้ซีนะคะก็มาเล่นเรื่องนี้ด้วยนะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามบทบาทเฉพาะของคุณจางอี้ซียังไม่มีการเปิดเผยด้วยนะคะมีการปิดบังเอาไว้ก่อนค่ะซึ่งก็เพิ่มความตื่นเต้นนะคะแล้วก็ความดึงดูดอยากรู้อยากเห็นของพวกเรามากขึ้นไปอีกนะคะสำหรับเรื่องนี้เนาะคู่สันสวรรค์สร้างนะคะดัดแปลงมาจากนวนิยายชื่อเดียวกันของสือซือหลางค่ะเล่าเรื่องราวของลู่เฉียนเฉียวพระเอกของเรื่องนะคะซึ่งเป็นสมาชิกเผ่าปราบพูดผีแล้วก็ซินเหมยซึ่งเป็นศิษย์ของนิกายเซียนนะคะที่ทั้งคู่บังเอิญมาแบบพบเจอกันแล้วก็โชคชะตาทำให้เกิดพันธวิญญาณต่อกันแล้วก็ประสบกับความยากลำบากหกประการต้องฝ่าด่านเคราะห์ร่วมกันนั่นเองนะคะทั้งสองจะค่อยๆนะคะพัฒนาความรู้สึกให้กันและกันแล้วก็ร่วมต่อสู้กับแผนการร้ายของ Last Boss ในเรื่องค่ะหลังจากที่ผ่านนะคะความยากลำบากมากมายแล้วเนี่ยพวกเขาก็ได้ไปขัดขวางนะคะทำลายแผนการร้ายของตัวโกงได้สำเร็จจากนั้นก็เปิดเผยเปิดผนึกนะคะไอ้เรื่องของพันธวิญญาณนั้นได้นะคะก็นำความสงบสุขมาสู่ทั้งสามอาณาจักรค่ะลู่เฉียนเฉียวนั้นนะคะเป็นผู้ที่ถูกสาปด้วยห้าความไม่สมบูรณ์ก็ได้แต่งงานกับซินเหมยนะคะเพื่อแสวงหาความสุขภาพที่ดีนั่นเองเพื่อจะให้ให้ไอ้ห้าความไม่สมบูรณ์นั้นสมบูรณ์นะคะละครเรื่องนี้จะเต็มไปด้วยเรื่องราวโชคชะตาความรักแล้วก็การผจญภัยที่เชื่อมโยงกันค่ะก็ทำให้เป็นละครที่มีหลายๆรสชาตินะคะนั่นก็คือมีความระทึกขวัญ มี ซี จี แฟนตาซี วิชายุทธ มีความหวานๆนะคะ ก็น่าจับตามองทีเดียวนะคะส่วนไฮไลท์เบื้องหลังนักแสดงนะคะ เหรินเจียหลุนก็เป็นตัวนำหลักแหละเพื่อนๆ ด้วยชื่อเสียงนะคะ ในอดีตที่สะสมมาก็ได้รับการยกย่องเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ ให้เป็นหนึ่งในนักแสดงผู้กำหนดนิยามของละคร ย้อนยุคอิงประวัติศาสตร์ด้วย แล้วก็มียุคมีโซโซอีกอะไรอย่างเงี้ยด้วยนะคะ แล้วก็ด่านเคาะด้วยนะคะ ส่วนหวังเหอรุ่นเองนะคะ นางเอกของเรื่องก็นั่นแหละยังคงใช้เรื่องหอดอกบัวลายมงคลอยู่นะคะ เป็นตัวชูโรงให้พวกเรารู้สึกว่าเออเธอมีผลงานเด่นๆในเรื่องนั้นนั่นเองค่ะเอาละค่ะ เดี๋ยวพวกเราก็รอชมกันนะคะ ในเดือนตุลาคมปี สองพันยี่สิบห้า นี้ใกล้แล้วเพื่อนๆค่ะ อีกประมาณ สี่ อาทิตย์ด้วยกัน เดี๋ยวจะได้ดูแล้วสำหรับเรื่องนี้นะคะ คู่สันสวรรค์สร้างค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็แพลตฟอร์มที่พวกเราจะไปดูกันได้พร้อมๆกันก็คือ ไอ ซี อี Thailand ดูภาคไทยซับไทยนะคะ พร้อมๆกันไปเลยค่ะ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะคะ หวานลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ